โอ้โหดูครับเสียเดครับสั่ง ยังกับว่าวแต่นี่ฝาว่าวมันมา
ฟ้าครอบฟ้าครอบครับ
ฝาครอบวาล์วครับจากร้านเชียงกงครับ บอกว่าของสวยของสวยครับ ดี ของสวยอยู่ครับห่อทั้งนอกมันสวยอยู่ครับแต่ว่าเปิดเข้ามาข้างในดูครับไอ้ยา <laughs> โอ้ยกับบลังมายังออกเลยเนาะ
บ่บ่เอา ตามสภาพภาคเนี้ย
อืมตามสภาพของแท้เลยเนี่ย อืม ฝาขอบว่าว <laughs> ก็บ่ฮอบ่บ่หลางมาเลยครับ เห็นว่าถอดออกจากเครื่องไม่ไหมกับว่างจึกเลยดิเนาะ
ที่แม่นก็ว่าจาก ที่แม่นถอดออกจากเครื่องแล้วก็ว่าง
เออ
หัวมาเลยจริงๆนะ
เอามึงเอาอันนี้มาห่อเร็วห่อส่งให้ลูกค้าเร็วเอาเอามามาไอ้นั่นมาเร็ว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 หรือว่าตัว ได้เครื่องมากก็มาถอดรื้อออก ครับ ครับ ห่อเสร็จก็ส่งมาให้ลูกค้าเลยครับ ส่งให้ลูกค้าเลย โอ้ เครื่องสามหกศูนย์ครับ เครื่อง อีซูซุ ครับ อายุประมาณ คันนี้น่าจะยังไม่ผมว่ายังไม่เกินสิบเอ็ดปีครับ สิบเอ็ด สิบสองปีอ่ะ รุ่นนี้นี่ สิบเอ็ด สิบสองปี ทำเครื่องนะครับทำเครื่องก็ถือว่าปกติเนาะ สิบเอ็ด สิบสองปีเนาะพี่น้อง สิบปี ไปเฮ็ดเครื่อง แต่ช่างบอกว่าทำบอกว่าทำหลายรอบแล้วครับ น้องเคอรี่นี่ก็ วางไปวางมา ใกล้จะเสร็จแล้ว
รอครับรอเสียง
ป๊าดยาวดีเนาะ มันเป็นสิบล้อเลยเดะเนาะยาวนี่เนาะ ความยาวส่ำสิบล้อพู้นเดะนี่
ดูสีอยู่ครับดูสีสิบร้อย
อา
ดูว่าเฮ็ดเป็นสิบล้อได้เลยดิ
คันแม่นหางมันส่งออกมาจักหน่อยเฮ็ดเป็นสิบล้อได้เลยนี่
ต่อแล้วครับนี่คันตัวนี้ออกต่อเลย
โอ้ต่อได้แม่นบ่นี่
ครับ
อืม
ต่อเป็นสิบล้อเลย
ต่อคัสซีมันออกมานี่ว่าติ
แต่ว่าอันสิจดทะเบียนให้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าอันเป็นเทรลเลอร์
เออ สมมุติว่า เฮ็ดเป็นหางปลาได้บ่จดทะเบียนได้บ่ เป็น
ทางป่านี่ได้อยู่ เพราะว่ามันนั่น
ได้เดะเนาะ ตระกูลเดียวกันบ่
ใส่ แม่นครับ
ใส่ถาดนี่เข้าไป มันเหลืออีกบ่วะ
โอ้ว่าหลายหัวที่ได้อยู่นั่น
ฮะ
ต้องสอบถามทุกคน ว่าหลายหัวอยู่
เหลือหลายหัวอยู่แม่นบ่
ยังอยู่ แม่นครับ
อืม
แต่ว่ามันอันอันนี้มัน ติดหยังดีลำโพงมัน
เออ ซื้อมาเฮ็ดเป็นเทรลเลอร์นี่สิดีเดะนี่ผมว่า มาเฮ็ดเป็น ใส่ล้อไปอีกหนึ่งเป็นสิบสองล้อ <laughs> สั้นสั้นเลย
เออ
<laughs> สั้นสั้นตันตันเลยนี่ใส่ชื่อนี่ชื่อเจ้านี่ยืนอยู่นี่
เฮ็ด
ได้เดะนี่
ทางใส่ดีเนาะ
ได้เดะเนาะ
ได้ครับได้
สิบสองล้อสั้นสั้นเลยต๊อกอ๊อกเลย
แต่ว่าเนี่ยมันต้องยาวเกิน
อ่า
เดี๋ยวสิตกช่วงพุ่นดอก
ฮะ โอ้แหนบนี่ว่าติ
อืม
แหนบนี่มันต้องต่อนี่เนาะ
ต้องต้องยับต้องยับไปทางไหน
ต้องหยับล้อนี้ไปทางหน้าบ่
แม่นครับ ยับไปแกสุด
เราหยับมันมันสิได้เปลี่ยนนั่นใหม่บ่
เขียนแบบใหม่นั่นแหล้วครับ
เขียนแบบใหม่
แม่นก็ยับ
เออจั่งใดมันก็สิได้เขียนอยู่แล้วว่าติ
แม่น
อืม
เพราะว่าแหนบมันยาว มันบ่ซั่นก็เอาแหนบรุ่นอื่นมาใส่ส้นสั้นๆย่นย่นเข้ามา
อืม มันบ่คือแหนบแนวอื่นเนาะ
แม่น
แหนบแนวอื่นบ่สะบ่ยาวปานนี้เดะเนาะ
แม่นครับแม่นอย่างนั้นก็สิตกหม้องนี้ล่ะ
คือจั่งของอั่น ของประเทศญี่ปุ่นนี่แหม ฮอดนี่หนึ่งนี่ยาวยื่นออกมาพี้ มันใส่สิบสองล้อก็สิ ฟาดเข้ามาตกพี้ <laughs>
ที่แล้วทางลมเลยเด้อ
ล้อก็อยู่ซื่อนี้บัดนี้
แม่น
สิอยู่กลางพอดีเลยล้อนี่ <laughs> ยามเลี้ยวนี่หันหันเลยคือ <laughs> คืออันนั้นเลยแหม ยามเลี้ยวนี่หันคืออั่นรถโฟล์คลิฟต์เลยแหล้วผมว่า
แม่นครับ
<laughs> แม่นบ่
ยามเดียวนี่หมุนได้เลย
หมุนเลยคือโฟล์คลิฟต์เลยนี่ แต่ว่ามันสิเลี้ยวยากขนาดเลยมันสั้นเนาะ
สิขี่ง่ายครับผู้นี้
แต่ว่าสั้นนี่เลี้ยวง่ายเนาะ แม่นบ่
แม่นครับช่วงสั้นเลี้ยวง่าย
สั้นนี่เลี้ยวง่ายเดะ นี่ ล้อตัวนี้ ยามเลี้ยวนี่หมุนติ้วเลย โดยเฉพาะถอยนี่โอ๊ยเลี้ยวง่ายขนาด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอบถามเสี่ยพุทธดูครับว่าเสี่ยพุทธเอามาจากไหนครับมันเหลืออีกไหม ถ้ามันเหลือนี่โอ้แจ๋วเลยครับ เราซื้อมาทำเป็นเทรลเลอร์ครับ ทำเป็น เทรลเลอร์ครับ สิบสองล้อนี่ สิว่าโอเคอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าโครงสร้างเขาใหญ่มากนะครับพวกชัสซีพวกอะไรนี่ พวกแหนบพวกล้อพวก เพลานี่ครับใหญ่นะครับหนัก มันจะหนักอยู่ สิ่งที่ดีก็คือได้ ตัวนี้ครับ ได้ เป็น เอ่อ เบรกแห้งครับเบรกแห้ง อืมเขาทาดินี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาดูวันนี้ผมเพิ่งนึกได้ครับว่ามันยาวอยู่ครับ ชุดแหนบนี่เราก็เปลี่ยนทิ้งไปเอาแหนบของ รถไทยมาใส่ครับแหนบของ รถญี่ปุ่นมาใส่ โอเคเลยครับ โอ้นี่คันของเสี่ยสราวุธครับเสร็จแล้วครับนี่ เสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอกโอ้โห หูกิน <laughs> หูกินข้างหนึ่งตัวนี้พี่น้อง หูข้างหนึ่งหายไปครับ กระจก กระจกหลังครับหายไปข้างหนึ่งครับ นี่ครับเทรลเลอร์มันต้องประมาณนี้ครับ สิบสองเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ลากนะครับหัวลากนะครับมันต้องมาตรฐานก็ประมาณนี้มันถึงจะ balance พอดีครับ ถ้าอย่างของเสี่ยพุทธเนี่ยรู้สึกว่าจะยาวเกินนะครับ รู้สึกว่าจะยาวเกิน พอใส่เทรลเลอร์ใส่ไอ้ลูกพ่วงเข้าไป มันก็จะยิ่งยาวเข้าไปใหญ่นะครับมันก็ ไปยากมายากเนาะ นี่ครับขนาดนี้พอดีเลยครับเนี่ย เอาหาง สองคันครับประมาณถึงตรงนี้พอครับ สองคันปุ๊บกระบะก็ยาวมา ก็จะทำให้ บรรทุก ของนะครับผมได้สี่สิบห้าตันนะครับผมน้ำหนักรวม น้ำหนักรถก็ให้อยู่ราวๆสัก สิบหกตันนะครับสิบหกตันสิบเจ็ดตันเนาะ สิบห้า สิบหกตัน นี่เฉพาะแม่ของมันนี่น่าจะหนักอยู่ประมาณ แปดตันครับตอนนี้ครับ นี่ แปดตัน แปดตันเก้าตันไปบ่เกินครับพี่น้องบ่เกินเก้า ลูกของมันก็ได้ประมาณสักหกตัน หกเจ็ดตันครับ รวมแล้วก็สิบห้าตัน ใส่ของได้สามสิบโอเคเลยวะ อัดยัดเลยทางนี้ โอ้ ตอนนั้นเดี๋ยวถามช่างพุทธดูก่อนครับว่ามันจะเหลือไหม แกบอกว่าซื้อมาสองแสนห้าครับ มันพอซื้อดีเนาะพี่น้องสองแสนห้า หัวลากคัสซี่หัวหัวลากครับ หัวลากเบิดเลยครับพี่น้องรวมทั้งถังแก๊สรวมทั้งเกียร์รวมทั้งเอียงหมดทุกอย่างครับ สองแสน สองแสนห้าหรือสองแสนเจ็ดนี่แหละครับ มันพอซื้ออยู่นะนี่ ซื้อมาประกอบเป็น เทรลเลอร์ครับ ย้ายแมคโครครับสบายๆเลยครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ พอไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ